การปั่นจักรยานมีข้อดีมากมาย แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกัน มีอะไรบ้าง มาดูกันครับ
สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปั่นจักรยาน กิจกรรมที่เราสามารถทำได้ทุกวัน และมีประโยชน์มากมาย ทั้งในด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม แต่ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับข้อดีในการปั่นจักรยานกันก่อนเริ่มต้นที่ข้อดีด้านสุขภาพร่างกาย การปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายที่สามารถช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ลดน้ำหนัก และเพิ่มสมรรถภาพทางกาย นอกจากนี้ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และโรคเบาหวาน ข้อดีที่สองคือสุขภาพจิตใจ การปั่นจักรยานไม่ได้ช่วยเพียงแค่สุขภาพร่างกายเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มสุขภาพจิตใจด้วย การออกกำลังกายสามารถช่วยลดความเครียด และเพิ่มความสุขข้อดีที่สามคือการประหยัดเงิน การปั่นจักรยานสามารถช่วยประหยัดเงินได้ เพราะคุณไม่ต้องจ่ายเงินสำหรับน้ำมัน ประกันรถหรือค่าซ่อมบำรุงรถยนต์ เรื่องนี้มีข้อแม้ว่าคุณต้องไม่ใช้เงินไปกับจักรยานมากเกินไปนะครับ และคุณจะต้องมีเส้นทางที่ปลอดภัยในการปั่นจักรยาน เพื่อทดแทนการเดินทางรูปแบบอื่นนะครับ แต่แน่นอน การปั่นจักรยานก็มีข้อเสียบ้าง ข้อเสียแรกคือความปลอดภัย การปั่นจักรยานบนถนนสาธารณะอาจมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะในสถานที่ที่ไม่มีทางจักรยาน หรือที่มีการจราจรหนาแน่น ข้อเสียที่สองคือเวลา การเดินทางด้วยจักรยานอาจต้องใช้เวลามากกว่าการขับรถหรือการใช้ขนส่งสาธารณะ โดยเฉพาะในระยะทางที่ไกลๆ ข้อเสียที่สามคือความสะดวกสบาย ถ้าคุณต้องเดินทางไปยังสถานที่ที่ห่างไกล หรือถ้าคุณต้องพกพาสิ่งของหลายอย่าง การปั่นจักรยานอาจจะไม่สะดวกสำหรับคุณ ข้อเสียที่สี่คือสภาพอากาศ การปั่นจักรยานอาจเป็นไปไม่ได้หรือไม่สะดวกในสภาพอากาศที่ไม่ดี เช่นฝนตกหรืออากาศร้อนเกินไป ข้อเสียที่ห้าคือความเหนื่อย การปั่นจักรยานอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ได้มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และข้อเสียข้อสุดท้ายคืออุปกรณ์จักรยานที่มีคุณภาพดี มีราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องอุปกรณ์เพียงพอ คุณก็อาจจะเสียเงินไปกับการลองซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาลองใช้ ทำให้งบประมาณบานปลายได้ แต่ไม่ต้องกลัวครับ สำหรับในซีรีส์นี้ผมจะมีวิดีโอเกี่ยวกับการเลือกอุปกรณ์ต่างๆ ให้เหมาะสมกับตัวคุณมาแนะนำ โปรดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าการปั่นจักรยานจะมีข้อเสียบางประการ แต่ข้อดีที่ได้รับจากการปั่นจักรยานยังคงมากกว่า และสำหรับคนที่สามารถจัดการกับข้อเสียเหล่านี้ การปั่นจักรยานยังคงเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการออกกำลังกาย และการเดินทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดังนั้นถ้าคุณกำลังคิดจะเริ่มต้นการปั่นจักรยาน หรือแม้กระทั่งเพียงแค่ต้องการเพิ่มการออกกำลังกายในชีวิตประจำวันของคุณ การปั่นจักรยานอาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณ แต่อย่าลืมที่จะใส่หมวกกันน็อกปั่นจักรยาน และตรวจสอบความปลอดภัยของจักรยานของคุณก่อนที่คุณจะออกไปปั่นนะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ คลิปหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังถึงส่วนประกอบที่สำคัญของจักรยานเสือหมอบ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ และคุณสามารถสนับสนุนช่อง Training with Jack ได้ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกหรืออุดหนุนสินค้าไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาจักรยานโมทิหรือชุดปั่นจักรยานฟังเกียร์ในร้าน Training with Jack ใน Shopee ลิงก์อยู่ในคำบรรยายของคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่จะได้ติดตามกันได้อย่างทันที แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ